สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า ถ้าผู้ตายเป็นผู้สมรสแล้ว การคิดส่วนแบ่งและการปันทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ให้เป็นไปดังนี้ อนุหนึ่ง ในเรื่องส่วนแบ่ง ในทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา ให้อยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการหย่าโดยยินยอมทั้งสองฝ่าย อันมีบทบัญญัติเพิ่มเติมให้บริบูรณ์ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด และโดยเฉพาะต้องอยู่ในบังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายนี้ แต่การคิดส่วนแบ่งนั้นมีผลตั้งแต่วันที่การสมรสได้สิ้นไปด้วยเหตุความตายนั้น อนุสอง ในเรื่องส่วนแบ่งในทรัพย์มรดกของผู้ตาย ให้อยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งบับนี้ นอกจากมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ค่ะ การคิดส่วนแบ่งนั้นต้องถือเอาบรรดาทรัพย์สินระหว่างสามีภริยาว่ามีอะไรบ้าง ตั้งแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลง โดยการตายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็แบ่งไปตามนั้น โดยพิจารณาแยกตั้งแต่สินส่วนตัวออกไปก่อน แล้วจึงพิจารณาแยกสินสมรส ซึ่งตามกฎหมายลักษณะครอบครัวบรรพห้า ให้แบ่งสินสมรสแก่ชายและหญิง ให้ได้ส่วนเท่ากัน เมื่อหย่าขาดกัน ทั้งนี้โดยไม่คำนึงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีสินส่วนตัวหรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้ก็อาจมีการชดใช้สินสมรสให้แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วย เมื่อดำเนินการแบ่งเช่นนี้แล้ว ในท้ายที่สุดก็จะมีทรัพย์สินของผู้ตายซึ่งกลายเป็นมรดก ส่วนของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นมรดก ทรัพย์สินของผู้ตายที่เป็นมรดกย่อมตกทอดแก่ทายาท โดยนำมาแบ่งปันกันระหว่างทายาทตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ต่อไป และแม้ว่าจะได้มีการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภริยาแล้วก็ตาม คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรสได้อีกค่ะ ตัวอย่าง เช่น นายดำและนางแดงเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยนายดำมีบุตรหนึ่งคนที่เกิดจากภริยาเก่า เมื่อนายดำถึงแก่ความตายได้มีสินสมรสจำนวน สี่ล้านบาท ดังนี้ ต้องแบ่งสินสมรสให้แก่นายดำและนางแดงคนละครึ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คือ คนละ สองล้านบาทก่อน ในส่วนของนายดำก็ตกเป็นมรดก ได้แก่ทายาทโดยชอบธรรมของนายดำ คือ บุตรของนายดำและนางแดง ซึ่งเป็นคู่สมรสของนายดำคนละ หนึ่งล้านบาท ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุ หนึ่ง มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคท้าย และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า อนุ หนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า นางแดงคู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งตามกฎหมายลักษณะครอบครัวจำนวน สองล้านบาท และตามกฎหมายลักษณะมรดกอีก หนึ่งล้านบาท รวม สามล้านบาท อนึ่ง คู่สมรสที่จะมีสิทธิ์แบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา และเป็นทายาทโดยธรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคท้ายนั้น ต้องเป็นคู่สมรสที่ได้จดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย และเนื่องจากการสมรสจะสิ้นสุดลงด้วยความตาย การหย่า หรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ แม้คู่สมรสจะแยกกันอยู่กี่ปีก็ตาม ก็ยังมีชีก็ยังมีสิทธิ์ในฐานะคู่สมรสอยู่ ประเด็นนี้ตรงกันข้ามกับกรณีที่ชายหญิงอยู่กินร่วมกันฉันสามีภริยา แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ย่อมไม่มีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งไม่ว่าในฐานะคู่สมรสหรือทายาท เว้นแต่อาจมีสิทธิ์ขอแบ่งทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกัน ระหว่างอยู่กินด้วยกัน ในฐานะเป็นเจ้าของรวมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก มาตรา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นค่ะ ต่อมา มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ได้บัญญัติไว้ว่า เมื่อได้ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า อนุ หนึ่ง แล้ว ให้คิดส่วนแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างทายาทโดยธรรม ดังต่อไปนี้ อนุ หนึ่ง ทรัพย์มรดกนั้นให้แบ่งแก่ทายาทตามลำดับและชั้นต่างๆ ดังที่บัญญัติไว้ในหมวด สอง แห่งลักษณะนี้ อนุ สอง ส่วนแบ่งอันจะได้แก่ทายาทในลำดับและชั้นต่างๆนั้น ให้แบ่งในระหว่างบรรดาทายาทในลำดับชั้นนั้นๆ ขออภัยค่ะ ให้แบ่งในระหว่างบรรดาทายาทในลำดับและชั้นนั้นๆ ดังที่บัญญัติไว้ในหมวด สาม แห่งลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งลำดับและชั้นต่างๆของทายาทจะอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเราจะได้อธิบายในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ